มาดูกันค่ะว่าใครกำลังแอบส่องแอบมองคุณอยู่ไหม คนที่แอบส่องแอบมองคุณนะคะ อยากทำให้สองกองอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้จริงๆก็สับไปแล้วเหมือนกันนะ หนึ่ง สอง ใครกำลังแอบส่องแอบมองคุณอยู่ <laughs> เต็มโต๊ะ <laughs> สึกโต๊ะเล็กไป <laughs> เพื่อนผู้หญิงของคุณ ที่สนิทกันแต่ อยู่ไกลกัน ไม่ค่อยได้เจอกัน ไม่ค่อยได้พูดคุยกัน ก็คอยแอบส่องแอบมองคุณอยู่เหมือนกัน เพื่อนผู้หญิงผู้ชายก็ได้เหมือนกันที่ ร่างท้วมๆผิวขาวๆ มีจิตใจดีมีเมตตา อ่อนไหวง่ายเหมือนกันบางที ก็คอยแอบส่องแอบมองคุณอยู่ ในบางคนเนี่ย คนคนนี้อาจจะแบบเคยเหมือน เคยคุยแล้วก็หายไปเลย <laughs> ก็มีเหมือนกัน นะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยอยู่ในกลุ่มเพื่อนฝูงคนที่คุณรู้จักนั่นแหละ ใครกำลังแอบส่องแอบมองคุณอยู่ในกองนี้ โอ้ คนคนนี้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียง เป็นที่นับหน้าถือตา ดูเหมือนว่าใน ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีเรื่องให้แบบ มีปากเสียงกันบ้าง มีทะเลาะกันบ้าง มีขัดอกขัดใจกันบ้าง อาจจะเป็นขัดอกขัดใจจากคนรอบตัว หรืออาจจากอารมณ์ของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด ความไม่ยอมกันในอดีตที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ เหมือนความสัมพันธ์ตอนแรกเนี่ย มัน มันดู มันดูยาก มันดูแบบฝ่าฟัน มันดูห่างไกล มันดูแบบเอื้อมไม่ถึง มันดูแบบ มันดูแบบ เออจะเป็นไปได้ไหมนะ เหมือนมีความต่างกันอยู่ในความสัมพันธ์นั้น คนคนนั้น ที่แอบส่ง แอบหึงด้วยนะ คิงดาบเนี่ย หึงนะ ส่งแล้วก็หึงด้วย แต่ก็นิ่ง เป็นคนนิ่ง คนเงียบ ไม่ค่อยพูด ถ้าพูดทีก็ แทงทะลุถึงหัวใจได้เลย ถ้าพูดทีนึงก็ แต่เขาจะไตร่ตรองมาดีว่า แต่ถ้าแบบ พูดว่าไงดีอะ เหมือนที่ผ่านมามันทำให้เขาเรียนรู้ที่จะแบบ เหมือนคุณก็อาจจะเป็นคุณด้วยทำให้เขาได้เรียนรู้ ในบางเรื่อง ในความสัมพันธ์ของกันและกัน เอ่อ มันมีบางอย่างบางเหตุการณ์เกิดขึ้น ความไม่เข้าใจกัน ความเห็นต่าง ความคิดต่าง ซึ่งจริงๆแล้ว ทั้งสองคนเนี่ย มองดูว่า เคยมีใจให้กัน เคยมีมิตรภาพที่ดีให้กันนะ คือมัน พูดได้ว่าเป็น ตอนอยู่ด้วยกันและตอนดีกันเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ เป็นที่อิจฉาของแบบผู้คนมากๆ ช้างเผือกสอง สองตัวอยู่ข้างหน้าเลยอะ คือเป็นคนที่มีบุญ เยอะมากทั้งสองทอด ทั้งสองท่านสองคนเลยนะคะ ฐานบุญฐานบารมีเยอะมาก มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา ลุมล้อมที่รักษาของทั้งสองคนน่ะ ดีมากๆ แล้วมองว่า ความขัดแย้งที่เกิดขึ้น หรือเรื่องราวที่เกิดขึ้น มันทำให้เขาได้ตระหนักรู้อะไรบางอย่าง ในจุด อ่า อีโก้ของเขา ความแข็งกร้าวของเขาในบางอย่าง สิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวขวาง ของเขาเอง ความกลัวในใจของเขาเอง แล้วก็ความ ความ ความไม่หนักแน่น หรือว่า ความเปราะบางอะไรบางอย่างในใจของเขาเอง พลังงานอาจสลับกันได้นะเนี่ย โห อันเนี้ย ถ้าไม่ใช่อดีตที่เพิ่งเกิดมา ใน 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 ในช่วงเวลาที่ผ่านมาในภพชาติปัจจุบันเนี่ย ก็มองในได้ว่าแบบ ในชาติแต่หนหลังเนี่ย มันที่มันผ่านมาแบบ เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วเนี่ย คุณสองคนก็เคย เคย เคย เคยเป็นคู่กันมา เหมือนกัน บางคนบางท่านนี่สมัยที่แบบว่าไอ้นี่ได้เลยนะไพ่นักรบขึ้นเนี่ย ใครบางคนแล้วแต่แล้วแต่ความเชื่อเลยนะ ใครบางคนต้องจาก ไปเพราะไปออกศึกไปออกรบ ไปทำภารกิจหน้าที่ ไป ไปทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองก็ได้ และแม้ในในภพชาติปัจจุบันเนี่ยบางคนอะที่แบบ ที่ไกลกันเนี่ยเพราะว่าเขาต้องทำงาน เขาต้องทำความสำเร็จให้กับชีวิตเขา ให้กับตัวเขา ให้กับครอบครัว ให้กับชาติบ้านเมือง ไป ไปสร้าง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณงามความดี สร้างวีรกรรม สร้างสิ่งดีงาม ให้กับผู้คน ไปช่วยเหลือผู้คน ไปเป็น ไปเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะใช้คำว่าเทพในร่างคน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยช่วยเหลือคน ผู้คนในร่างคน หรือว่าเป็น ผู้ชี้แนะแนวทางที่ ประมาณนี้ค่ะ